ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถตู้หันษาผีบ้าผีบอนะครับเมื่อนี้เขามาฮอดเกาะสมุยเพิ่งลงจากเกาะห้าทีก็เลย search หาร้านแบบ อาหารเช้าที่เกาะสมุยนะครับ โอ้
ไม่ชอบ
ไปช็อตรีบไป แบบไปตามมีตามเกิดพี่น้องเช้านี้ที่เช้านี้ฝากท้องที่สมุยนะฮะ
แต่ร้านเมื่อกี้นะ
ฮะ
ร้านเมื่อกี้อะบ้านหลังสีน้ำตาลนั่นแหละถูกแล้ว
มีสองร้าน จริงเหรอ
ร้านสีน้ำตาล
มัน เพราะว่าเขาคิดว่าไม่จะมาถึงไง
เอาแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อันเดียว
สาทร
มันมันชื่อว่า หน้าทอน
เป็นร้านอาหารเช้าเหมือนกันแต่คนละร้าน
มันซื้อหมู่บ้านหรือซื้อหน้าทอน
แล้วจะไปร้านไหน
พี่ อันไหนดีกว่า
ได้หมด แต่ว่ารีวิวร้านนั้นเลิศนะแต่ว่าร้านนี้ทำไมเป็น production เลิศ
อะไร
ไม่รู้ก็นี่ไง
อะไรคือเงียบแค่
<laughs> ร้านนั้นเป็นเป็นคือคาด
อ่ะไปดู มีโจ๊กไม่อะไรเลย
แต่เราไฟแตกหมด
เออ ไปเรียกอะไรนะ
ฮอดละครับ โซฟา
ร้านอรุณสวัสดิ์เขาร้านอะไร
สวัสดีโจ๊ก
สวัสดีโจ๊ก นี่บอก สวัสดีครับผม น่ากินมากทุกคนดู
เฮ้ยนั่งข้างนอกไหมหรือว่าจะ
ข้างในก็ได้นะที่ไหน คิดว่ามันธรรมชาติหรอกเลย อันนี้ก็เป็นอากาศเช้า มันจะได้หอโต๊ะใกล้ดี เออโต๊ะใหญ่
ดูทุกวันเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ดูทุกวันเลยนะ สวัสดีครับผม
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ตอนเย็นไปไหมนี่ดูคอนเสิร์ตเด้อ
อ๋อดูคอนเสิร์ตเหรอคะ
ดูทุกวันเราก็จะเห็นตัวเองวันนี้นะครับผมขออนุญาตด้วยนะฮะ ถึงแล้วพี่น้อง
เห็นไหมเราเกือบไม่ถึงเมื่อกี้น่ะ
เกือบไม่ถึงร้านโจ๊ก อันดับแรกขอสั่งก่อนแล้วกันครับว่าไปสั่งไหน
เดี๋ยวเอาไปดู
โอเคครับ
เป็นครั้งแรกเกาะสมุย
ขอน้ำเปล่าด้วยนะคะ
เกาะสมุยครั้งแรกของคุณนาตีตื่นเต้นหลาย ตาตีตาล้านบหลับบนอน
หอดกับบนอน
ฉันบอสอนอย่างนั้นสิฉันนอนก่อนบอฉันมาหอฉันต้องเฮ็ดอะไรหลายอย่าง
ติ่มซำเลือกได้เลยนะคะ
ไปแล้วประตูกันไปหอดมัน
ไปเริ่มติ่มซำจ้า
มันลงน้ำเรียบแล้วเนาะถ้ากับตื่นเต้นเลย
ขอถ่ายสตอรี่ก่อน
ปกติตาตีตาล้านสตอรี่แปดร้อยเทือ จนว่าพี่มากโทรมาว่ามึงคือโรงหลายแต่มันเต็มแล้วระบบเฟซบุ๊กนะ
พี่มาบอกไม่มีเงินจ่าย
อุ้ย อะไรนะ
ไม่มีเงินจ่ายมึงแล้วนะ
อืม
วันนี้อยู่ที่ร้านอารมณ์สวัสดิ์นะครับผมร้านอารมณ์สวัสดิ์ชื่อน่ารักมาก วิโจ๊กใต้เหรอนี่ เป็นไงบ้างนะโจ๊กใต้พี่เดียว
ขอนแก่นก็มีนะ
เอาอันนี้ของใต้นะ ลองกินดูซิมันจะเหมือนบ้านเราไหม
เราสมุน
เหมือนไหม
อืม ไม่เหมือนเลยพี่เดียวเพราะเราอยู่สมุยนะนี่
อย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งซีเงียแก่มาเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งซีเงี้ยแก่ใต้อย่ามันมากินโจ๊กที่เกาะสมุย ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
เซตอาหารเช้านี่เหรอ
ไม่ไม่ได้สั่งใครสั่ง
บอสไก่กระทะ
ฉันสั่งใส่กระทะ
นัตตี้สั่งหรือเปล่า
อันนี้คือไข่กระทะหรือเปล่า
บอสสั่งไข่กระทะ
อันนี้คือเซตอะไรครับ
เออไข่กระทะ
อ๋อเขามีขนมปังให้ด้วยเหรอ
ใช
ใช่
่
เพิ่งเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้อุ้ย
อุ้ยไข่กระทะภาคใต้มีขนมปังให้ด้วย
บอกเลยว่าไข่นี่เขาเลี้ยงไข่ไก่
ขอนแก่นก็มี
ไม่ไก่นี่เขาเลี้ยงกลางทะเลนะหนู
เออ
เออ
โอ้ย
มัน มันเป็นไก่ที่ไม่เหมือนไก่บ้านเรา
อืมชาใต้
ปลาต้องโก อุ้ย
ไก่ทะเล
นายขอชิมปลาต้องโกก่อนนิดนึง
ไก่ทะเลเหมือนผีทะเลไหมคะ
ปลาต้องโกเป็นคู่เหมือนบ้านเราเลยอ่ะพี่เดียว
เป็นยังไง
เป็นคู่เหมือนบ้านเราเลยบ้านเราเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เหมือนนะ
อ้าว
เป็นรูปปลาดาว
อืม
ไปเรื่อยไหม
เรื่อยๆกวนหัวให้แน่เห็นรายการไหมกวนหัวให้แน่ พยายามเป็นรายการเดี๋ยวนี้พยายามเป็นรายการแห้ง
อ่ะ
ถ้าออกมาก็จะเป็นเบื้องหลังเลย ถ้าออกมาก็เป็นคลิปรุดนี่พยายามเป็นรายการแห้งก่อนเนี่ย
ก็คือเบื้องหน้าสิ
อืม คืออะไร
ก็เป็นก็ต้องเป็น pattern สิเอาละค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอย่างไร
คือบอก
นัตตี้
ร้านอย่างก่อน
คุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ ก็ต้อง insert อาหารอาหารที่เราทานวันนี้นะคะจะเป็น รายการบอก
อันนี้อะไร
ไข่ลวก
สั่งว่า
ใครสั่งใครสั่งไหม
แซมมี่
เมื่อกี้ใครสั่งไข่ลวก
แซมมี่
แล้วแล้วก็ข้าวข้าวไข่หนึ่งข้าวเปล่าใคร
แซมมี่
แม่
ก็เลยบอก
สอบใช่ไหม
เดี๋ยวชิมไข่ดาวกันไข่ดาวกัน
เอ้านึกว่าไอ้อ่าวมาด้วยโอ้ย
เอาซอสไม่แน่บอกพี่ชอบพี่
อุ้ยปลาต้องหวานอร่อยจัง
เนาะปลาต้องกูอร่อยกว่าบ้านเรามากเลยอ่ะ
ยี่สิบนี่ ยี่สิบบาทเอง
ซอสพริก
นี่มายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ่า
เอาปลาท่องโกอีกหน่อยนะคะ
อาร์ตี้มันก็สั่งกันเนี่ย
จ้า
ครับ ไข่กระทะอันนี้ครับ ไม่ใครสั่งมาไข่กระทะ
นัตตี้นี่แหละ
ไหนดูซิไข่ครับสมุยเป็นไง
อืมดู
อ
นัตตี้ขอ
ืม
ขอแม็กกี้กับพริกไทยหน่อยจ้า
ร้อยมากเลยร้อยมากเลยมาไหนพี่ครับอร่อยมากอร่อยมาก
ร้อยแรง
ร้อยแรงดิ ร้อยมากเลย
อุ้ยของเจ๊เดียวนะกินมาก
ของหนู
เอาเหรอ
ไหนดูซิอันนั้นที่มีอะไรบ้างเบนซ์รีวิวซิ
นี่ก็คือ
ข้าวคลุกปี
ข้าวคลุกนะ
ข้าวคลุกปี
กะปิเธอ
อ่ะ
อันนี้ก็คือ
เป็นเคย
เป็นเขย
เคยเคย
เคย ไม่ได้นะคือเป็นอย่างนี้หรอมากิน
นาจิ้มจิ้มนี้คุกปีเป็นไงบ้างของภาคใต้
น้ำซุปแซ่บมาก
คลุกปีนะครับนี้พี่น้อง ไม่ใช่คือบานเขาบอกว่าอันนี้คืออะไรไม่รู้เลย
หมู
หมูหวาน
กันแนวอันกะปิอะไร
หวาน โอ้ย
ก็ปวดเลย ว้าว
มันจะหอมกับกะปินะถ้าเคย
พี่น้องเอ้ยมันนาตีอยากนั่งพ่อตายเบื้องตามันมันคืนหน่อยว่ามันตื่นเต้นอยู่ในใจมัน
ก็จะไปนอน
เอ็นดู
ก็นอนไม่ได้ในวันนี้นะ
นอนจ้า
ไม่ได้ไปไหนไหนดีกว่าสมุย
นะหนึ่ง
เข้าโรงพยาบาลก่อนจะเหมือนแพ้ครับพี่
ประกันหมดยังนี้
เดี๋ยวเรามากินกันก่อนนะครับผมเรากินแล้วเราเข้าโรงแรมกัน โอ้ยติ่มซำมาแล้วทุกคนฮ้อนแห้ง
ก็มีมีอันน้ำจิ้มซีฟู้ด
เลิศ อะไรบ้างอ่ะอุ้ยอันนี้กุ้งเดเซียแท้
อันอันแรกน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มหวานแล้วก็ผงกะหรี่ค่ะ
อันนี้อะไรเป็นกระดองเลยเหรอ โอ้เอาเลยเลย อุ้ยดู อุ้ยตีนไก่ก็มีพี่น้อง ติ่มซำตีนไก่ก็มี <laughs> เออ เออตีนไก่เออ นี่ เลือกเอาเลยพี่น้องมาหอนสมุยต้องกินติ่มซำเด้
มี
บ่ให้บ่สมุยเด้
มีหลายน้ำจิ้มด้วย
อืมอืม
ซีฟู้ดหวานแกงกะหรี่
ขออนุญาตชิมแล้วกัน
แกงอะไรนะ แกงกะหรี่
อ่ะ ตรงนี้
ไข่กระทะอยู่นี่นะเบนกับอันนี้น้ำส้มของเธอ
นี่เหรอจำมันนี่เหรอ
ใช่
อะไรคือเพื่อน
ซีฟู้ดน่าจะอร่อย
อันนี้จ้อปูค่ะ
เอ็มอะไรทัว
ขอบคุณ
อันนี้ปูล้วนๆเลยนะคะไม่มีอะไร
อืม
เขารีวิวอันเนี้ยค่ะที่นี่
น้ำหนูเหรอ
จอปูเป็นปูล้วน
หรอ มามา อันนี้ปูล้วนเหรอไม่มีแป้งเลย
ไม่รู้เขาบอกเขาเคลมมา
ปูล้วน
แต่ระวังร้อนนะครับเพิ่งทอดเสร็จ
ปูล้วน
เนี่ยให้ดูตัวอย่าง
ปูล้วนนำเสนอ
บึ้สเลยใช่ไหมบึ้สเลย
ยึดเลยแม่ ปูล้วนนำเสนอนะ
ปูล้วนและร้อน
อืมดูเนื้อมันเดือด
จริง
เนื้อดู
ยั่ว ยั่วมา
ตอนนี้เราเป็นรายการอยู่เนาะโอเคยังเป็นรายการอยู่ อืม อืม อีหลีปูปูล้วนอีหลีพี่น้อง เอาไหมนี่ตีนไก่นี่พี่แซม
ง่ายคนเนาะ
พี่เดี๋ยวเอาไหมนี่ตีนไก่
อยากกินอยู่แต่มันจะดูไม่งาม
โอ้ย แต่บอกกินกับบ้างอยู่ ส่วนจะกินจะได้ตัวน้อยกว่านี้เนาะ
จะดูไม่งาม
จะดูไม่งามไม่อยากแห้งกลัวไม่งามพนะ
จะไม่แห้งอะไรอย่างนี้
แล้วเบิกกระดูกหมูไปแล้วกระมังหนึ่ง
น่าเกลือ
อิ่มแล้วนะครับผมขอจบรายการเพียงแค่นี้สวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บปุ้ย
คือจบไงเถี่ยรายการนี้ยัง
เอารายการที่นี่แหละโจ้นี่แหละพี่น้องไปเจอกัน อี พี สองตอนบ่ายอาบน้ำก่อน